สบายดีป้าลุงเนาะ ตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย สังเกตน้ำหมอก น้ำหมอกตก ป๊าดโต คุกบตั้งแต่วานนี้เนาะ เพราะน้ำหมอกตกแฮงอีหลี นอนบ่ได้อยู่ลุงเอ้ย เมื่อคืนนี้ นอนก็บ่ได้ จักยุงจักอีหยังหั้นนะ นอนบ่อิ่มเบิดคืน เมื่อคืนนี้ อันนี้เป็นกระท่อมเนาะ นอนบ่อิ่มเบิดคืน ยุงกินหรือว่าอีหยังกินก็บ่ฮู้ พากันเกากูเกียดกูเกียดเกา สังเกตน้ำหมอก บ่ว่าฝน หลับ พากันเกากูเกียดกูเกียด เมื่อคืนนี้พากันนอนบ่หลับ ยุงกิน จักยุงไปทางใด คิดว่าสินอนบ่ได้พู้นแหละเมื่อคืนนี้ โอ้ ลุกนอนป้าลุงเอ้ย คันสิได้นอนมื้อนี้เนาะ ฟังเบิ่งมื้อแลง คันบ่แล้ว คนเข้าบ่แล้วก็ย่านได้นอนอีก ถ้าลุ้นนำกันเนาะ สิได้นอนอีกบ่ บ่ได้นอนเบิดคืน เดี๋ยวยังนอนบ่อิ่มอยู่ คุกบก็จนบ่ได้เอาขึ้นเลยเมื่อวานนี้ป้าลุงเอ้ย พาขุดกบ พัดหากบบ่เห็น ปะไว้ไฮ่นา โอ้ จักกะเปียกเบิดแล้วแหละ ตากน้ำหมอก เกิดเหตุบ่คาดคิด ฝนตกบาดนี้ เอ้า เป็นได้เข้าแล้วบาดนี้ ฝนตก โอ้ นี่เปียกเลย มันยืนมาก็เปียก ฝนตก เอ้า ฝนตกป้าลุงเอ้ย เฮาคิดว่าน้ำหมอกได๋ สังเกตเหิงเติบ นึกว่าน้ำหมอก โอ้
เอาจักรเข้าฮ่มแน่
เอาเข้าจั่งใด จักรกะเปียก ไคแต่มันตกบ่แฮง
เอาเข้าพื้นรถพี้เอ้ย จักร เอากระสอบมาเลยเด้อ มันสิเปียกกระสอบ เอามาเข้าพื้นรถมันจะบ่เปียกไว
ๆ เอาจักรนะ
ปิดไปทางนี้มันเข้านี่ เออ เร็ว
จักรเปียก
แฮงเติบได๋นี่ได๋
เออ แฮงเติบเลยแหละ
เอากระสอบเข้ามา เอาไว้พี้กระสอบ
ฝนตก อันนี้จักรน้อยซื้อใหม่
ปิ้นก้นมันเข้า บ่ให้ปิ้นหัวมันเข้า
นี่หม่องนอนบ่าวทูนเนาะ เขานอนบ่าวทูน
บ่ เข้านี่ก็ได้
เออ ก้นมันเข้าเนาะ ลงมาเหยียบจักรเด้อ โอ้ ตกแฮง ตกแฮง ตกแฮงกว่าเก่าแล้วบาดนี้ แฮงเข้า แฮงเข้าทุกคนเอ้ย พอแล้ว ป๊าด เป็นปอยเลย ตกคือเขาว่าเนาะ เครื่องหยัง
เครื่องนี่พู้นน่ะ ตากไว้ลามๆอยู่น่ะ
โอ้ มันอยู่คุ้มนั่นบ่เปียกดอก
แท้ๆโลด
ฝนวันที่หยังเกาะอันนี้ วันที่ 4 บ่ โอ้ ตกแฮงเข้าแฮงเข้าบาดนี้ ป๊าด ทางอันฝนตกใส่กะเต็นท์ ไคแต่อันบ่ทันได้เหื่อออก เฮาคิดว่าน้ำหมอกเด้ บ่รู้ไงตก โอ้ น้ำหมอกมันคือตกแฮงแท้
เออ มันม่วง
เออ แค่มันอัน โอ้ สังเกต แต๊บๆๆๆ นึกว่าอันน้ำหมอกตกแฮงแท้ว่ะ กำลังสิเหื่อหม่องนอน เมื่อคืนนี้เป็นไง นอนได้อยู่เจ้าเมื่อคืนนี้ นอนบ่ได้
ยุงมัน
บ่าวทูน เป็นไงบ่าวทูนเฮาน่ะ บ่ฮู้จักฝนตกดอกผู้นั้นน่ะ นอนบ่ฮู้เมื่อเลยนะ เฮาละตีงกุกเกี้ยกุกเกี้ยเมื่อคืนนี่ ป้าเปียกแล้วมาบาดนี้ ซุเพิ่นบ่ได้พากันตีงนะ ซุเพิ่นมันสงสัยอันนั้นบ่ได้กิน ยุงบ่กินซุเพิ่น หลังจากฝนตกเซาป้าลุงเอ้ย ลุกๆ บ่าวโทน แล้วบ่แล้วของข่อยนะ แล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ย อันนี้สิเป็นไม้ค้ำกลางหม่องนอน ลุงแล้วก็มาแต่เช้าแท้ ฝนหากะเซาตก ลุกแน่บ่าวโทนเอ้ย บ่าวโทน นี่นะ ไป ไปอันนั้น
เด็กก่อนจองคุณจองนี่
<laughs> หม่องนอน <laughs> ป้าจะลงแล้วนะพ่อ แต่นำเช้าๆ เลย น้ำหมอกยังบ่ทันเซาตก เขาเจ้าเกี่ยวมื้อเดียวกันบ่ กับเฮา เขาตัด เฮาตัด เขาเจ้าก็ตัด เขาเจ้าบ่ย่านฝน อันนี้ย่านฝนแน่เนาะ ว่าสิฮุบให้มันแล้วมื้อนี้ จักสิแล้วหรือบ่
เขาเจ้ายังไฮ่ ยังสองไฮ่เนาะ ยังสองไฮ่ ยังสองไฮ่ เดี๋ยวเขาเจ้าลง 9 โมงก็แล้ว
เขาลงคราวเดียวก็แล้วแล้ว
เกี่ยวสองคนนี่ประมาณ 9 โมง
ให้ดอกเขาเจ้าบ่ยาก เขาจะเฮ็ดนาเฮ็ดง่าย แต่เขาจะเฮ็ดนะ
ยากเนาะ
เด้อ บ่าวโทนเด้อ บ่ไปนำบ่ <coughs> เอามาแม่กะแจรถนะ
รถบ่อยู่นำข่อย
ข่อยให้เจ้าเด้
บะ
เปิดเพลงแต่เช้าเลยเขาเจ้ากะ รถปั่นข้าวเขาเจ้าหากะเมือหว่าง 3 โมงนี่ป้าลุงเอ้ย กายทางมา เฮ้อว่ะ แจ้งงานแจ้งแท้ นอนบ่หลับ ยุงกินเบิดคืน <coughs> ไผก็นอนบ่หลับว่าซั่น โอ้ เขาเห็นอันฮุบข้าววานนี่ พากันฮุบข้าววานนี่ อิหยังก็ มันเมื่อยเด้ป้าลุง เพราะว่ามันคิดเงาะอยู่แล้วเนาะ ฮุบข้าว ข้าวมัดข้าวตัดเด้ ลงอันท่งข้าวป่าว่าซั่น เกี่ยวบ่ว่าซั่น พากันจะเกี่ยวเอาป้าลุงเอ้ย มันตัดเอามันอันยากเนาะ ยากนำพวกมัดนี่แหละ พากันเกี่ยวบ่ว่าซั่น หากตัดผัดไว เพราะว่าตัดผัด 2 มื้อเนาะ ถ้าแม่นตัด ถ้าเราตัดกับเกี่ยวนะ มีผู้ตัดมีผู้เกี่ยวนะ 2 มื้อ สองมื้อก็จักแล้วพู้นแหละ แล้วพู้นแหละ บัดเฮามามัดเด้ป้าลุง มัดก็มื้อหนึ่งซะ บ่หลายปานใด มัดมื้อหนึ่ง หลายคนเนาะ มื้อหนึ่งมื้อปลาย อีกตื่นมื้อหนึ่งก็ขน ประมาณว่า 5 มื้อเนาะ กะว่าแล้ว ทั้งปั่นทั้งอิหยัง ถ้าแม่นเฮาเกี่ยวนี่เป็นทิตย์พู้นแหล้วป้าลุง เป็นทิตย์พู้นแหล้วป้าลุงเอ้ย ถ้าแม่นเฮาเกี่ยว ถ้าเบิ่งรอบสวยๆ ป้าลุงเอ้ย เป็นจั่งใด ฝนนี่มันยังสิมาอีกบ่ หรือว่าส่ำนี้ ตกแฮงเติบแล้วเมื่อกี้นี่ก็เปียกเลย ขอนข้าว แม่เฒ่าขึ้นแล้วเด้ นี่เป็นไง ยายก็สิจ้างหรือบ่ จักเพิ่นสิได้เกี่ยวหรือบ่ สิเกี่ยวมื้อใดแหละ ฝนตกลงมาใส่แม่น้องมอสก็ได้ คันเอ่ยสิเกี่ยวแล้วแบบฝนตกโลด เออ เขาว่าฝนมื้ออื่นยังสิมาอีกอยู่ เพิ่นว่าเด้ จักสิตกบ่ตกบ่ฮู้คือกันป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวสิลงไปมัดข้าวก่อน เหลือไว้หลายไฮ่เติบ